ตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอนุญาตให้เอา ช่องนี้เอามาเป็นการที่ว่าเป็นสถานแรกแต่ตอนเย็นต้องคืนนะครับคืนให้ประชาสัมพันธ์ก่อน นะ ก็บอกกล่าวหาก็บอกว่าที่รวยเนี่ยเพราะอะไรนะเมื่อวันสองวันเมื่อวันศุกร์นะ เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทะเบียนรถนะแอคคอร์ด พุ่งพรวดเข้าไปในบริเวณลานบุญของเจ้าแม่กวนอิมแล้วทะเบียนรถมันก็เจ็ดแปดพวกก็เลย ตามกันที่ครับโดนกันไปหลายหลายหมื่นนะเนี่ยอันนี้ทะเบียนบ้านเขารวยทุกท่านเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ ที่จุดคือเสาไฟฟ้าใช่ไหม
เออ